สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาที่สวนครับ เรามาที่สวนแล้ว กินข้าวเช้ากันหรือยัง อุ้ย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 ใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครมาหานี่ กินข้าวยังอุ้ย
กินแล้ว เชื่อบ่ล่ะ
ข้าวซอสไปใส่
ไปเลือกตั้ง
โอ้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 
อ้ายจะไปเลือกตั้งหน้า
คอยบ่เลือกเด้
คนหลายอยู่บ่เนี่ย
บ่ทันหลาย
เอาบ่ดิ
อิหยัง บ่เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อเพิ่นบ่
เออจังนอนนี่แหละ
เอาคือว่าสิมาวันจันทร์
อันเพื่อนให้เมื่อก่อนไฮไฮนั่งลง เออ ขอมือ เอามือมา เอามือนั่งลง นั่งลง นั่งลง ไม่ให้นอนให้นั่ง นั่งลงบ่ให้นอน นั่งลง หันมาพี่ หันมาพี่
นี่ไปถอดเสื้อตัวไหนออก
เออ
เอาใส่ข้างในเสื้อ
อ่ะนั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง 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 จะกลับแล้วนะ แคนมันอยากกิน
กินบ่บ่
เอา
กล้วยก็บ่เนี่ย
กล้วยก็กิน
กินหมด
โอ้ กล้วยก็กินดิแคนเอามันกินอีกนะ กล้วยก็กิน นี่ผาว่ามาเซ็ตอินให้มันเนี่ยตามัน กล้วยก็กินเฮ้ย โอ้ กล้วยก็กินเหรอ เออน่ะ
แอปเปิ้ล
บอกแอปเปิลก็กินนี่กระดาษทิชชู่บ่เอามาไหนแอปเปิลก็กินเหรอแคนฮะแอปเปิลก็กินเหรอ
กระดาษทิชชู่เพิ่นน่ะกบเอาใส่ตามมัน
อืมจ้า
นางแค่แรกเลยนี่
ฮะ
บอกขี้เกียจอะไร
อืมก็เศร้าไปละแคนแคนแคนนี่มาทำมานี่ทำมานี่ทำมานี่
2 3 4 โมงแล้วจะสิไปเลือก
อืม
ขี้ขลาดก็บ่ไปนี่นะ
ไปยังคนยังหลายอยู่
บ้านว่าสิสมัครหยังเผาเลย
ได้เงินน้ำเขาบ่ล่ะ
200
เออ
ย้อนรถหลับมองไว้หัน
เต้าแคนได้หรือยังเต้าแคนได้หรือยังฮะอืมอืมขอมือหน่อย ขอมือหน่อย อย่ากัด อย่ากัด อย่ากัด
เขาอุ่นเขาเย็นน้อยหนึ่งพากันกินบ่ไหนนี่
อาบน้ำไปนี่ <laughs> หนาวเอ้ย เที่ยงจึงอาบนะ ไปไหนอ่ะไปไหน แคน มันที่ตัวใหญ่แล้วนี่
คน ปลาดุก นะครับบ้าน
อย่าไปแก่มานี่มานี่ อย่าไปขยะ
ข้าเขาก็ไม่เล็กนั่นก็ได้
ขอมือก่อนขอมือเอามือมาก่อน
นี่ยังระเบิดแดดเลยล่ะ
เดี๋ยวมันกระแดด นี่ไง นี่ไง บรรยากาศอยู่ที่สวนครับ ก่อนเดินทางกลับ เฮ้ยเฮ้ยเยี่ยวละ
พักอยู่ได้ดีสารคามบ่
บอมันบ่ได้พักแล้วไปเรื่อยๆเออ นี่สิไปรัดเขาอยู่ศรีสะเกษ
รับที่เก็บมาไว้
มื้ออื่น มื้อนี้ก็ไปนอนบ้านอุ้งอิง เออเฮ้อเฮ้อ เจ็บขาน่ะเดินบ่อยนะ เจ็บขาน่ะเดินบ่อยนะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ <coughs> มีต้นลมอยู่บ่เนาะบ่มีเนาะ เขาฟังแหนนดีเนาะ ฟังแหนนดีอยู่
เอาตัวนี้ถือเยอะเนาะ
ปลูกใส่ใส่
ผมเรียกหัวเนี่ย
ปลูกใส่ในสวนนี่บ่
เออ
มันสิติดติ
หลวงพ่อได้กิน
มันสิติดอยู่บ่
นี่ บอกคำว่า
หนาวแล้วหน้าหนาว บ่ปลูกผักบ่พอปีนี่ เออเออพักผ่อน ปาดมาหุงสุกแหม พูด แคน มาหุงสุกนะแคน ไปด้วยไหม ไปน้ำบอ ไปน้ำบอ แคน ไปน้ำบอ หุงสุกหุงสุกหุงสุก เดี๋ยวก็เดินทางกลับแล้วนะครับสายๆนะครับ เฮ้ยแคนสิไปไสน่ะ แคนสิไปไสอ่ะ อืม พู้นน่ะพู้นน่ะ พู้นน่ะ
จะกินน้ำมะพร้าวเขา จะได้ยังกิน อ๋อใส่กบป่ะฮะ ใส่กบป่ะนะ
อืม
ใส่กบป่ะวะ
นี่
มันใส่ในหม้อเห็นไหม
เฮ้ยไปเร็ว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  ไปดูไก่นะแคนแล้ว มีเป็ดมีไก่ โอ้ยเย็นหนาว ขอบคุณพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ <coughs> เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันคลิปหน้า พูดพูดโอ้ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ